สวัสดีครับ ผมอยากมา เล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟังจากการที่ผมได้ไปคุยกับเพื่อนรักของผมนะครับชอนบุราฮิรันนะครับ คือผมเนี่ยเคยถามคุณชอนว่า เอ๊ะชอนถ้าเกิดชอนเป็นคนมีเสน่ห์แบบนี้นะครับหน้าตารูปร่างหน้าตาดีเสียงดีนะครับ ถ้าเกิดมี คนมาอยากเป็นแฟนชอนเยอะๆนะครับแล้วชอนไปเจอคนที่ก็มีแฟนอยู่แล้วหรืออะไรแบบนี้นะครับชอนเขาจะมีวิธีคิดยังไงให้ตัวเองไม่ทุกข์นะครับ ชอนแชร์ได้ดีมากเลยผมชอบมาก ชอนเขาบอกว่า เวลาเขาเนี่ยจะคิดว่าเขากำลังชื่นชมความสวยงามของธรรมชาติอยู่ เหมือนเวลาที่เขาเห็นภูเขาเห็นทะเลมหาสมุทรเห็นแม่น้ำเห็นต้นไม้เห็นธรรมชาติเห็นดวงดาวนะครับ เราเนี่ยไม่เคยได้เป็นเจ้าของดวงดาวภูเขาแม่น้ำหรือป่าไม้เหล่านั้นอยู่แล้วแต่เราก็สามารถจะมีความสุขมากๆได้จากการชื่นชมความสวยงามของสิ่งเหล่านั้นโดยไม่เป็นเจ้าของมันนะครับ ชอนก็บอกว่าเขาเนี่ยก็จะหายใจลึกๆนะครับแล้วก็รู้สึกเหมือนกับสูดหายใจเพื่อจะรับรู้ถึงความงดงามของสิ่งนั้นโดยที่ตัวเองไม่จำเป็นต้องครอบครองสิ่งนั้นนะครับนี่คือวิธีที่เขาใช้เวลาเขา รู้สึกว่า ตัวเอง ไม่สามารถจะครอบครองหรือเป็นเจ้าของอะไรได้ ผมเนี่ยเอากลับมาคิดถึงสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมก็ได้เจอกับตัวเองแล้วดีมากเหมือนกันคือผมเนี่ยไปว่ายน้ำอยู่ที่สโมสรกองทัพบกนะครับเรารู้สึกว่าสระว่ายน้ำที่สโมสรเนี่ยมันสวยมากเลยนะครับมันโอ้ยมันดีมันงดงามสุดๆเลยนะครับ แล้วผมก็เลยคิดว่าดีนะถ้าเกิดบ้านเราจะมีสระว่ายน้ำที่ดีขนาดนี้มีวิวที่ดีขนาดนี้และใหญ่ขนาดนี้ในบ้าน เสร็จแล้วผมก็มาคิดว่า เอ้ยแต่ว่าถ้าผมมีสระว่ายน้ำแบบนี้ของตัวเองเนี่ย ผมจะต้องจ่ายเงินเป็นแสนอาจจะถึงล้านนะครับและค่าดูแลเนี่ยเดือนหนึ่งน่าจะหลายหมื่นหรือถึงแสนนะครับแล้วไหนจะต้องมีปัญหาเรื่องการรับผิดชอบมีคนดูแลสระใส่คลอรีนตะไคร่น้ำขึ้นต้องคุมสระมีอะไรมากมายที่ผมต้องคอยรับผิดชอบถ้าผมเป็นเจ้าของสระว่ายน้ำแบบนี้นะครับแต่ปรากฏว่าผมสามารถจ่ายเงินแค่100 กว่าบาทนะครับ นี่ผมไม่ได้ค่าโฆษณาจากสโมสรกองทัพบกนะครับแต่มาเล่าให้ฟังว่าผมจ่ายเงิน100 กว่าบาท แค่นี้เองผมก็สามารถจะไปใช้บริการกระโดดตัวตุ้มลงไปแล้วก็เดินออกมาได้เลยโดยไม่ต้องรับผิดชอบไม่ต้องดูแลไม่ต้อง คอยดูว่าคลอรีนระดับเท่าไหร่ตะไคร่น้ำมีเยอะหรือเปล่าและคอยคุมมันเวลาฝนตกหรือไม่ตกหรือคอยเปลี่ยนถ่ายน้ำนี่คือข้อดีจากการ ไม่ได้เป็นเจ้าของ นะครับ ผมเลยอยากจะมาแบ่งปันว่า เวลาเราคิดถึงสิ่งที่เราอยากได้อะ เรามักจะคิดถึงข้อดีของสิ่งสิ่งนั้นอย่างเดียวแต่ไม่ได้คิดถึงข้อเสียของมัน เราอยากจะเป็นเจ้าของอะไรบางอย่างหรือเราอยากจะเป็นเจ้าของคนคนหนึ่งเราอาจจะคิดว่าดีจังเลยถ้าเราได้มีแฟนแบบนี้ แต่เราเคยคิดไหมว่าถ้าเรามีแฟนแบบนี้เราก็ต้องดูแลเขาเวลาเขาป่วย เราก็ต้องเจอด้านลบของเขาที่เราไม่เคยรู้เลยว่ามันร้ายกาจขนาดไหน เวลาที่เขามีปัญหาครอบครัวเขาเป็นยังไงคุณพ่อคุณแม่เขาป่วยเราก็ต้องช่วยดูแลเช่นเดียวกันเวลาที่เขาจิตตกเกิดความทุกข์เกิดความลำบากกายลำบากใจต่างๆเราก็ต้องอยู่ตรงนั้นเพื่อจะช่วยเหลือเขาไม่ต่างจากที่เราจะต้องคอยซ่อมแซมบำรุงสระว่ายน้ำอย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างไปแล้ว ไม่มีอะไรหรอกครับผมแค่จะมาให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแบ่งปันคำแนะนำที่ผมใช้ได้ผลและได้แรงบันดาลใจจากชอนเพื่อนรักของผม ว่าการไม่ได้เป็นเจ้าของ ก็มีสิ่งที่ดีงามอยู่ในนั้นเช่นเดียวกัน เพราะโดยสรุปแล้วนะครับผมอยากจะฝากทุกคนไว้อย่างนี้ว่าการ ไม่ได้เป็นเจ้าของ ก็ทำให้เราได้ครอบครอง อิสรภาพ นี่คือข้อคิดจากขุนเขา ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่สุขสงบและทรงพลัง สวัสดีครับ